ก็มันเป็นหัวข้อหนึ่งที่เป็นข้อถกเถียงในวงการแพทย์ก็คือมีกลุ่มหนึ่งให้นวดกลุ่มหนึ่งไม่ให้นวดนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเคยเทียบ2กลุ่มคนไข้นะครับกลุ่มคนไข้ที่นวดเนี่ยมันนิ่มเร็วกว่านะครับแต่ว่าการนวดเนี่ยเราไม่ได้ให้นวดหลังผ่าเลยนะครับส่วนใหญ่จะให้เริ่มหลังจาก1เดือนเนื่องจากใน1เดือนแรกเนี่ยนะครับมันมีโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนอันหนึ่งที่เรียกว่าเลือดออกในระยะล่าช้านะครับ 2-3 อาทิตย์หลังผ่าทำผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับไม่น่าจะมีเลือดออกแต่บางรายมีเลือดออกนั้นเราก็จะรอเวลาให้ก็คือประมาณ1เดือนหลังผ่าถึงจะให้เริ่มมีการนวดมีการกระตุ้นกล้ามเนื้อนะครับแล้วการนวดเนี่ยต้องนวดให้ถูกวิธีนะครับต้องนวดแบบค่อยๆนวดไม่ใช่นวดรุนแรงไอ้ที่ชอบบอกว่าไปให้ร้านนวดแล้วเขานวดรุนแรงอันนั้นนะไม่ถูกนะครับมันทำให้เกิดการบาดเจ็บส่วนใหญ่ก็จะให้นวดไปอย่างน้อยสัก 2-3 เดือนขึ้นไปนะครับเราก็จะมาดูจะเช็คความนิ่มของหน้าอกก็ถ้าพ้นระยะ6เดือนไปเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าหน้าอกนิ่มก็จะไม่ค่อยมีปัญหาถ้ารู้สึกว่ามันมีแข็งหรืออะไรเนี่ยก็ให้รีบมาหาแพทย์นะครับมาตรวจเช็คดูว่ามันเป็นยังไงนะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับฝากติดตามเพจของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ